บี้ เดอะสตาร์ไม่อยากมีครอบครัวชาตินี้จะไม่มีเมียบั้นปลายชีวิตขออยู่บ้านพักคนชราค่ะหายหน้าหายตาไปจากวงการนานเลยละค่ะสำหรับหนุ่มบี้ เดอะสตาร์ช่วงหลังๆเราจะเห็นว่าบี้เนี่ยหันหน้าเข้าหาธรรมะซะส่วนใหญ่ซึ่งเขาวัดทำบุญตลอดจนใครหลายคนเริ่มสงสัยว่ารวยแล้วแน่ๆถึงไม่กลับมารับงานในวงการบันเทิงหนุ่มบี้เองก็ออกมาเล่าแล้วล่ะค่ะว่าปกติส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่วัดแต่วันปกติจะแบ่งเวลาไปทำงานบ้างกลับบ้านที่เชียงใหม่บ้างนอนเล่นออกกำลังกายบ้างคนก็มักจะพูดว่ารวยแล้วเนี่ยไปอยู่วัดได้ถามว่าจริงไหมมันก็จริงนะแต่ว่าคนเราเนี่ยเลือกความสุขได้ครับคนเรามีความสุขชีวิตที่แตกต่างกันเราไม่ได้ขวางใครความสุขของใครก็ความสุขของเขาแหละไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามสุดท้ายก็ส่งผลโดยภาพรวมที่จิตใจอยู่ดีทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เนี่ยมันไม่แน่นอนเลยจริงๆครับมันเป็นเรื่องจริงอย่างเพลงที่พยายามทำแทบตายแต่ไม่ดังแต่บางเพลงเนี่ยรีบทำรีบปล่อยกลับดังขึ้นมาเฉยผมไม่ได้เป็นคนถ่อมตัวนะแต่แค่คิดว่าการเหลืองเนี่ยมันให้อะไรกับเรากลับมาบ้างแต่ถ้าเขาเหลืองมันก็เป็นความสุขของเขาอันนี้เราไม่ว่ากันเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ความสุขของเราเท่านั้นเองครับและเมื่อมีการถามถึงเรื่องครอบครัวว่าอยากจะมีหรือไม่ทางด้านหนุ่มบี้ก็บอกเองแหละค่ะว่าผมยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยนะครับคือไม่ได้คิดว่าอยากจะมีครอบครัวไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยเวลาที่เราเห็นเพื่อนๆเรามีครอบครัวมีภรรยามีลูกไปเล่นกับลูกเพื่อนก็สนุกดีนี่ครับการมีลูกมีครอบครัวเป็นความสุขของเพื่อนแต่ไม่ใช่ความสุขของเรานึกถึงเวลาที่เรามีครอบครัวนะยังเวลาไปทานข้าวเพื่อนก็ต้องรีบกลับเพราะว่าภรรยาตามลูกร้องบ้างต้องทำงานหนักเก็บเงินไว้ให้ลูกพอเรามาถามว่าอ้าวทำทำไมเขาก็บอกว่ามันเป็นความสุขนะเว้ยแต่พอมาคิดดูแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่ความสุขของเรานะก็เลยคิดว่ายังไม่มีดีกว่าแต่เราเองก็ไม่ได้ไปขัดเขานะคะเพราะการมีครอบครัวมันไม่ใช่ความสุขของเราเท่านั้นเองเมื่อถามว่าแก่แล้วจะอยู่กับใครบี้ก็บอกว่าถ้าแก่แล้วก็อยู่บ้านพักคนชราสิครับถามว่าอยากมีความรักไหมก็อยากมีเหมือนกันนะแต่เวลาคบกับใครเนี่ยเขามีความฝันอยากแต่งงานอยากมีลูกซึ่งพื้นฐานตัวเองไม่ได้อยากมีครอบครัวและไม่ได้อยากมีลูกนั่นเองค่ะและนี่ก็เป็นคำพูดของหนุ่มบี้ เดอะสตาร์ที่ได้ออกมาเปิดเผยในครั้งนี้ค่ะ